ได้เวลาแล้วค่ะ ได้เวลากินข้าวของคุณยายแล้วค่ะ Buapan ก็ยกพาข้าวมาให้คุณยายกินคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็กินข้าวกับป่นปลา ป่นปลาแล้วก็ผัดหมู แล้วก็ป่นปลาทู เทิงป่นปลาดุก เทิงป่นปลาทูค่ะ ป่นปลาทูนี่ Buapan สิเอามากินกับ อ่า ยอดผักเม็ก ยอดผักเม็กกินกับป่นปลาทู นี่ค่ะยอดผักเม็ก อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะคะพี่น้อง ปลาทูนึ่งเอามาทอด ทอดแล้วก็แกะเอาเนื้อมาตำ ตำใส่พริกขั่ว หัวหอมขั่ว ใส่น้ำปลาร้า
นิดหน่อย
ใส่ผงนัว ส่ำนี้ล่ะค่ะ ก็แซ่บได้ แซ่บก็ขึ้นอยู่กับคนมักนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ คุณยายเลาก็กินป่นปลาดุก อันนั้นก็เป็นขนม ขนมชั้น แล้วก็ผัดหมูค่ะ
กินอันนี้เราก็เข้า
อืม กินขนมกับข้าว เอา ว่ากันไป มักอันใดก็กินอันนั้นล่ะ กินขนมกับข้าวมันก็สิเป็นหวานหวานนั่นล่ะเนาะพี่น้อง เพราะว่าคุณยายกินหยังเลาก็ต้องเอาข้าวใส่นำ ผู้เฒ่าเพิ่นกิน กินเล่นบ่เป็นแหม กิน กินแบบว่าจั่งกินแต่ขนมจั่งซี้เลาบ่กินแหม เลาต้องหาข้าวแหม ถ้ากินหยังก็คือต้องถามเอาข้าวมากินใส่ กินกับ
กินอะไรก็ให้แล้วเป็นขาบไปเลยแล้ว
อืม กินให้แล้วคาบข้าว หมายถึงว่ากิน ถ้าไปกินเล่นแบบจุกจุกจิกจิกบ่เป็น กินหยังก็ต้องเอาข้าวใส่พร้อม อืม กินขนม กินขนมกับข้าว เบิดข้าวสองปั้น <laughs> แนวกินเต็มพาบ่กิน กินข้าวกับขนม
แซ่บแนวใดก็กินแนวนั้นแหล้วลูกหลานนี่ มันหวานหวานกินง่ายตัว
อืม หวานหวานกินกับข้าวเหนียวนุ่มๆขนมชั้นมันก็นุ่มๆเนาะพี่น้อง ก็กินง่าย กินบ่ยากดอกแต่ว่าลูกผั้นเฮ็ดมาให้หลายแนว หลายแนวบ่กินจ้อย <laughs> บัดสิกินก็กินข้าวกับขนมส่ำนั้นล่ะค่ะพี่น้อง เป็นบางมื้อ อืม กินขนมชั้นเบิดสามก้อน อิ่มเลยบัดนี้ กับข้าวเหนียวอีก คันสิแซ่บก็บ่ยากดอกพี่น้องก็กินส่ำนี้ล่ะ กินส่ำพี่น้องเห็นนี่แหละ อั่น ขนมชั้นกับข้าวเหนียวส่ำนี้ล่ะ กับข้าวลูกเฮ็ดมาให้กินตั้งหลายอย่างก็บ่กิน นั่นล่ะก็คือ ในแต่ละมื้อก็ คิดอยาก คิดอยากแตกต่างกันไปนะคะพี่น้องคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ